อันนี้ก็อยู่ร้านของคุณ อ่าอะไรนะครับ
อ่าร้านพี่หนุ่มตลาดปัฐวิกรณ์
ร้านหนุ่มตลาดปัดนะครับ วันนี้อยู่กับน้องก้องนะครับผม
ครับผม ครับผม
บอกเบอร์โทรพิกัดร้านนิดนึงนะครับสำหรับ
อ่าเบอร์โทรศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองเก้าเจ็ดสองห้าครับพิกัดร้านอยู่ตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์เจ็ดสิบสอง
เผื่อลูกค้าใหม่ๆนะครับ ที่ยังไม่รู้นะ
ครับผม
นะครับ ร้านเราก็จำหน่ายพวกเครื่องเสียง
เครื่องเสียงมือสองญี่ปุ่นยุโรปครับ
ครับผมแนวมีทุก
มีหมดเลย แล้วแต่รอบของมา ครับผม
<laughs> นะครับ วันนี้วันนี้ของเยอะนะ
เยอะเยอะเข้าเข้ามาเยอะเลยแหละครับ
นะครับ เดี๋ยว
มีตัวดีๆเข้ามาเยอะเลย
เดี๋ยวน้องก้องแนะนำตัวไหนก่อนอันดับแรกเลย
เดี๋ยวพามาดูเนี่ยเพิ่งมาวันนี้ ของ center ของอ่าไพโอเนียเป็นไม้แท้ทั้งชิ้นเลย
ของเฟลเนี่ยนะครับ
ดูตัว ดอกสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้นาถ่ายรูปหน่อย
อันนี้ตัวตัวนี้หนัก ยี่สิบโลนะ center ตัวนี้
หนักยี่สิบโล
ใช่
โอ้โหมันเป็นไม้แบบ
เป็นไม้เลย
โอ้ไม้จริงๆเลยนะ
ใช่ครับ
ไม้แบบตึกๆเลย
เนี่ยเดี๋ยวให้ดู
ยี่สิบโล
ยี่สิบโลยี่สิบโลตัวนี้ยี่สิบโล
โอ้
เนี่ยข้างหลังจะเป็นอย่างนี้เลย
เดี๋ยว นี่นะครับข้างหลัง
อ่า Pioneer เอส เอ หก ซี ครับร้อยหกสิบวัตต์หกโอห์ม Made in China
อืม
ตัวนี้เสียงดีมากเลยเสียงดี อันนี้ตัวหนึ่งเจ็ดพันเก้ารวมส่ง center ตัวนี้นะ ข้างหลังเป็นใบวาย
อัน อันนี้เจ็ดพันเก้ารวมส่งข้างหลังใบวายนะครับ
ตัวนี้จะเรียกว่าน่าจะเป็น high-end ได้แหละครับ
ใช่ สวยเลยนะครับ
ใช่ ไม้ทั้งชิ้นเลย ไม้แท้ๆเลย แล้วก็ต่อมามันจะมีอันนี้เข้ามา อันนี้ไม่ค่อยเจอ
ตัวนี้เป็นของโซนี่นะครับ
โซนี่ครับ อ่า โซนี่ จี ห้า ดอกตัวนี้ สิบสอง นิ้วครับสามทาง อันนี้จะเป็นตัวปรับเสียงกลางกับ อ่า กลางกับแหลมครับ น้ำหนักตัวนี้อยู่ข้างละ ยี่สิบแปด โลต่อข้างนะ ตัวนี้อยู่ แปดพันเก้าร้อย รวมส่ง
แปดพันเก้ารวมส่งนะครับ
ครับผม แล้วก็จะมี
โอ้โอ้โอ้ขอโทษตัวเขาดูเขาพังลง
จะมีข้างในนี้อีกคู่หนึ่งจะคนละ ซีรีส์กัน
เป็นของ
ของโซนี่เหมือนกันนะ
โซนี่เหมือนกันนะครับ
ตัวนี้จะเป็นโซนี่ จี ห้า เอ เนี่ย จี ห้า เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็น ห้า เอ ตัว จี ห้า เอ ผมขายอยู่ เก้าพันเก้าร้อย รวมส่ง
เก้าพันเก้ารวมส่งนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ หน้าสวยนะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเขาเรียกรังผึ้งไปนะ จะเป็นแถบ สวยเลยแหละ น้ำหนัก ยี่สิบแปด โลเหมือนกันครับ ต่างแค่รุ่น
น้ำหนักยี่สิบแปดโลนะครับตัวนี้
ครับ เดี๋ยวพาดูข้างหน้านี้ก่อนเลยวันนี้
ได้ได้ได้
อ่าตัว
เนี่ยด้านหน้า
<coughs> อันนี้จะเป็นงาน High End ของ Yamaha
โอ้โหของยามาฮ่าพร้อมขาตั้งป่ะครับผม
อ่า อันนี้แยกครับ ไม่ใช่ขาตั้งครับครับ
อ๋อแยกอ๋อ
Yamaha อ่า ตัวนี้เป็น Yamaha เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง